อะตอม这是什么นี่คืออะไรคะ
ยีราฟ
ยีราฟภาษาจีน ช้างจิงลู่
ช้าง ช้างจิงวู
ช้าง เอามาอีกหนึ่งรอบช้าง
จิงวู
โอเค อ่าภาษาอังกฤษล่ะ ภาษาอังกฤษอะไร จีราฟ
จีราฟ
โอเคเก่งมากอ่าไหนอันนี้ล่ะ这是什么นี่คืออะไรนี่นี่อันนี้ อะตอม อะตอม อะตอมคะ อันนี้อะไรคะ这是什么
หมู
หมูจู
จู
หมู
จูหมู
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 ภาษาอังกฤษอ่ะ
พี่
โอเค อ่ะต่อมา
แกะ
หยาง
ยางแกะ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 
ภาษาอังกฤษล่ะ
ขี่
เก่งมากแล้วอันนี้ล่ะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอะไร
จุย
ชุย
แปลว่าน้ำเปล่า
ชุยแปลว่าน้ำ
เปล่า
อืมโอเคชุยแปลว่าน้ำอันนี้อันนี้ อันนี้สีอะไร ไหนพี่อะตอมตอบสีนี้ได้นี่นี่นี่อันนี้อันนี้สีอะไร
红色
สีอะไร
红色
สีอะไรล่ะ
红色
หงเซอร์สีอะไรคะ
สีแดง
เก่งมาก
绿色
ฮะ
绿色
绿色绿色สีอะไร
สีเขียว
เก่งมาก
จำได้
สีนี้
黄色
ฮะ
黄色
黄色สีนี้黄色สีอะไร สีเหลือง
สี เหลือง
蓝色
เหลืองเสื้อสีฟ้า
โอเคเจินป้าง